สบายดีเด้อพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดาวบ้านนาทักทายสบายดีเด้อ สบายดียามแลง
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุง
ทุป้าลุงเร็ว มื้อนี้ท่านว่าน้อยกินข้าวกับเอื้อยเอื้อยเป็นคนป้อนน้อง
ป้าเป็นคนเอื่อย เออ
เอื้อยเป็นคนป้อนก็เดียวว่ะ
ผัดภาษีป่อนก็โตคนได้
ป้อนนั้นเบิดสองคนบ่เนี่ย เขากินก่อนปะลุงเอ้ย บ่ได้ยังสิพัดอันตับหมูใส่
มันยังกินอยู่อ่ะ
ดอกผักบัว
โอ๊ย เอาเลยเลยเจ็บนี่นะ น้ำก็ไม่กัน
เอ้ยเนยทอดไข่ให้กินมื้อนี้3หน่วย3ฟอง จักแซ่บหรือบ่แซ่บพูด บ่นะชาแซ่บอยู่บ่ <laughs> แซ่บ แซ่บสิมือเอ้ยเนยแซ่บได้ทันว่าหน่อยกินเอากินเอา
เอาเร็ว มา มา กินไข่แล้วเด้อเออกินปลาเด้อดิ กินแล้วบ่
นั่นเลยแม่กินข้าว
มาเลยลองปอดมึงดูฮะลองปอดมึงดู มาเลยปอดมา เอาปอดสิกินหรือบ่กินเอากินไปหาแม่เนาะ
ไข่ผตกป่ะนี่เอ้ยค่ะ
เอา
บ่กินรสเจ้าน่ะเอาโต๊ะไหมให้น้องเอาไข่ เดี๋ยวมันกินอยู่
ลองตักเอ้ยลองตักเอ้ย
ให้น้องเคี่ยวเบิดก่อน
ลองตักเอ้ย ก็เลยเป่า ลองตักแล้วลองเตาแล้วลองตักแล้ว ลองป้ามึงลองเต้ามันก็หอดดักแล้ว
<laughs>
เรื่องตัวไหนเรื่องหนังตักเรื่องหนังตักแล้ว
เหนื่อยก็อยากให้น้องนั่งตัก หูตีนถีบอีกบ่เฮ็ดได้ลูก ไว้กิน ยังติดในหน้าผากนะยุ่งบ่นะจ๊ะ หมดบ่
แม่ฉันได้ยังบอกมันบ่แม่น ไม่ใช่แบบนี้
น้องกินหลายคำแล้ว น้องกินหลายคำแล้ว
กินได้ครับ
เออเดี๋ยวข่อยเอาให้เขายังกินข้าวอยู่
คนเห็นเนี่ย
เต็มปากเขาป้อน
มากินปากกันนะแพงมันก่อนนะ
ของฝ่ายามแรง
แพงมัน
โอ้ยย่างอะได้บาทนี่
เออแพงมัน
จริงจะจริงจะแหละแต่แป้นมันบ่เพียงกัน คันเป็นปูนนั่น กับเปลืองนั่นโอ้ยย่างเก่ง แป้นมันตัวสูงตัวต่ำเด้
ขี่ลังเอ่ย
ขี่หลังเอื่อยโอ้ ใครได้กินง่ายกินเอากินเอา
มันไม่นะ
นั่งอยู่ซื่อๆ ที่เจ้าน่ะพูน
ไปมาเนาะ ลูกมันจะลูก
ผามันสิลุ
พอดาวลูกจะนั่งเขาจุเขายุบเขาพวก ลูกลงไปเด้อ
ผาติบข้าวลุซะเนาะ โตก็บ่แม่นเบาๆ
โอ้ย ถ้าลูกก็คือผู้เฒ่านี่
แม่นความ
มึงหาอย่างเนี่ย
บ่จักว่าหัวหน้าเด้ ผู้เอาข้าวให้เอื้อย เป็นหยัง มันเปื้อนบ่ เอาออก เอาออก คันเปื้อน
เอามาใส่มือข่อยบ่
เอาไว้อันให้ ไว้แช่
เอาไว้ใส่ตู้
อิ่มแล้วบ่ น้องเนยอิ่มแล้ว เพราะเขากินแต่เฮิงเลย
บ่
เอ้า นี่มันยังเอาให้อยู่ เอาให้อีกแล้ว
เยอะตึงๆ เลย เยอะตึง
เดี๋ยวไปเบิ่งบ่าวดาวทางครัว
ตึงๆ บ่เอา
สบายดีเด้อพี่น้อง
แล้วอะไรพี่น้องเอ้ย
เอาไป
เด็กๆ ก็กินกับทอดไข่
บ่าวดาวผัดมาเรียบร้อยแล้วว่าจะไปให้
เอา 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 เอา
อาหารแลง คนน้อยก็นั่งอยู่นี่เด้อ ป้าลุงเด้อ เพิ่นน่ะนั่งเคินๆ อยู่นี่ได้
บ่ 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 เอา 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 บ่ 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 เอา เอา
เด็กน้อยมาเด้อกินข้าวเด้อ บ่กินบ่
เอา บ่ บ่ เอา
สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีป้าลุงฮะ
เอา
ทูจ้า
บ่
ทูจ้า ก้มหัวลงให้แล้วนี่ลูก
เอา เอา บ่ บ่ เอา บ่
เพิ่นนั่งอยู่อู่
บ่ บ่ เอา เอา เอาบ่ เอา ข่อยน่ะเอาเกิบเอาได้ข่อยเอา เอา
เด็กให้ถ่ากินผัดน้ำหัว
เอา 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 บ่ บ่ บ่
มาลงมาเหรอ
เอา บ่
ลงมา
เอา อุ้ยมันเป็นยังไง เป็นยังไม่ตีมันเนาะแต่ มันก็ตีมัน เอา เอา เอาบ่บ่ เอาไป เอา บ่ เอา เอา
เออเอื้อยปะเอื้อยเด้
เอา บ่เอา อันว่าไปไปเล่นน้ำเอยไป
แบบว่า มาให้เลยเหรอ
เห็นปะ มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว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 
ยางไปเถอะยางไป
มาเร็วมาหามาเร็ว มีแต่ไปหาแม่และน้อง
อืม
มาดูนะ ปลาหาน้ำลาย
กินบ่ กินกิน อยากกิน
ฮ้อนได้ฮ้อนได้
เผ็ดนะ
น้ำลายน้ำลายในผงมาแต่ปากมันเนาะ
เดี๋ยวนี้เขาแล้วกับเบิ่งนาง
น้องก็กินน้ำเอื้อยอย่างเนี้ย
อยากเอาเอื้อ เป็นบ่เขา เห็นบ่พี่นะ
หยุดเอาน้ำลายปากกัน
ผัดใส่ดอกผักนะผักบัว
น้ำลาย
หวานๆแซ่บเนาะ
อืม
<laughs>
อืม ไปใช้ไปใช้ ไปใช้ เย้
เราไม่บอกจะพายควัน
เนาะ
เราจะคิดไว้
ไฟฟ้าไม่ได้
ถ้า ตับหมูแทนจะห้องบอก
คอยว่าจะพัดลีกนะ
บอกเอาตับมันออกมาบอก
คอยว่าจะพัดชมกัน
ก็ออกมาคนเดียวอะ
ไอ้มันที่หยำกุดๆครับ
ก็บอกกินดูจังหน่อย
หมดละ น่ะมันนอนห้องนี่แหละ
มันขออะไรอยู่
บอกก็ย้ายเผื่อเขา เผื่อเขาความเขาเหมือนกิน เอ้ยก็มากินมื้ออื่นเช้าไปโรงเรียนอยู่ จักบ่ได้หมด จักเรือไหว
เดี๋ยวมาเล่นน้องเด้อแทนดึงใจไป
กูแพ้พอบ่ได้บ่ได้ ยังกับกูบ่ไงนะ ไม่สบายแม่
นั่น นั่นมื้ออื่นละถามครูเด้อ ครู บุญบ้านนาของไผ่สิได้ไปลีบ่สิได้ไปพรน่ะลีบ่ว่าสิเด้อ นี่อยู่เลย
หลังบุญหิน บุญของผัก
คือเจ้าวันที่ 7เขาตั้งกองบุญล่ะ
บอก
ตั้งอะไรเต็มวัดเต็มอะไรเลย อยู่ที่มือ น้องจันทิมา
ยายจอยมันยังไปหลับบัดฟู
คุณมาได้คุณพากลับ ขโมยก็ยังบ่ทันได้แบ่งกันนั่นก็
เข้ามา
ไปบ่
คิดว่า รถไฟ มันยังอร่อยมากเลย
มาเมื่อ
มาความหมายเลย เป็นงัว
มาหอดเลี้ยงที่เป็นงัวว่าที่ไปขายทางอื่น
บ่ ไปสถานของอยู่ชั่วโมงจ้ะ
จะรีบออก
เรื่องที่ต้องสามหมื่น
จะรีบออกมาบ่
แล้วที่เขามาเอาเนื้อไว้เพื่อนมันยังเหรอ
มันฮอดกันดีน่าจะบ่ฮอดนะ
จอไปนะคืออยู่ เฮ้ยเดี๋ยวลูกจะไปไม่ใช่ เปิดเสียงขึ้นรถเลยไปเปิดเสียงขึ้น หาเห็ดเอื้อยเด้อ เอื้อยก็นอนพากันนอนเบิ่งหนังนั่น ห้องนี้ก็พอแล้วพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณหลายๆ เด้อที่มาเบิ่งมาชม อย่าเฮ็ดเอื้อย ดื้อเด้อ